สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่น Call of Duty Warzone Mobile ในโหมด Multiplayer เพราะว่า Warzone มันอัดคลิปไม่ได้ อัดคลิปแล้วไฟล์เสีย ไม่รู้เป็นอะไรนักหนา เดี๋ยวจะถ่ายโหมด Warzone ก็ถ่ายไม่ได้ ถ่ายแล้วไฟล์เสีย ลงไม่ได้ ดูไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ลงไม่ได้อย่างเดียวดูไม่ได้เลย เซตที่จะใช้ตอนนี้ก็จะเป็นเซตของปืน RPK กับ KV Broadside KV Broadside ลูกซองที่ทำให้หลายคนฝันร้ายไป ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น MX Guardian ละ ไม่รู้จะรัวไปไหน รัวไม่พอแรงด้วย แถมกระสุนไฟยิงทีมองไม่เห็นอะไรเลย กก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 ก โอเค Domination Scrap อยาก โอเค RPK สุดเท่ติดสติกเกอร์ด้วยเป็นไง
Domination. All Saber, capture and hold the objectives to win. Got your six. Securing Charlie.
Flash incoming! Semtex!
Charlie secure. The lead is ours.
Throwing grenade! Down one!
เรียบร้อยไปหนึ่ง
Enemy securing Bravo.
คน
Objective Bravo is compromised. Securing Alpha.
ตายอีกแล้ว โอ้ยโอ้โห KV Broadside
The enemy controls two objectives. Get after them. Secure Bravo. Secure Bravo.
Secure Bravo. Bravo secure. Enemy securing Charlie. Enemy securing Bravo. Objective Charlie is compromised. Get it back.
โอเค อันนี้เจออีกตัว โอ้โห แหลกก็แหลกไม่รู้แหลกอะไรเนี่ย
Securing Charlie.
ใช้ S ใช้ไม่ใช่ S เ
Charlie secure.
ฮ้ย โอ้โหโอ้โหจะตายจะตายจะตาย
Friendly UAV online. Enemy securing Charlie.
ลูกซองยัดเต็มกระบาลไม่ตาย โอ้โห สภาพ อาจจะไม่หัวหรอก แต่ก็เต็มเต็มอ่ะ ยิงมันก่อนด้วยนะ แต่ทำไมเรา ตาย ก่อนก็ไม่รู้
Objective Charlie is compromised. Get the enemy's gaining ground.
โอ้โห มันต้องมาแหลกหน้าศัตรูอ่ะ เออ ตรงอื่นไม่แหลกเนาะ มีให้แหลกเยอะแยะ เฮ้ย แล้วซีซั่นนี้มันแหลกอะไรนักหนาเนี่ย
Securing Alpha.
โอ้
Securing
เนี่ยสภาพทุกคนมันโคตรแหลก เลย
Charlie secure.
ซีซั่นนี้ไม่รู้เป็นอะไรนักหนาแหลกแหลกนักแหลกหนาแหลกแบบเล่นไม่ได้อะเครื่องก็ไม่ได้กากๆเด้อ เล่นเกมอื่นชิวๆเลย
Enemy securing Charlie.
นี่ถ้าเอาเครื่องเก่ามาเล่น Call of Duty จะเป็นยังไง ขึ้นศูนย์โคตรช้าเลย น่าจะแต่งมา ต้องแต่งให้มันคล่องตัวกว่านี้หน่อย เพราะตอนนี้ขึ้นศูนย์โคตรช้า บวกเกมแหลกๆนี้ด้วย เนี่ยเกมก็แหลกขึ้นศูนย์ก็ช้า
Objective secure.
perfect มากหมายถึงศัตรู
Enemy securing Bravo.
อะ perfect โอ้โห ขนาด Ranger ยังเอาขาจมลงพื้นเลยมันไม่ไหว
Enemy securing Bravo.
แล้ว
Adversary down!
Objective Bravo is compromised. Get it back.
เฮ้ย ไอ้ระเบิดเวนนี่อีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรนั่นน่ะ ไอ้ระเบิดเวนเนี่ย ระเบิดที่ไม่รู้จะแรงไปไหน น่ารำคาญด้วย
Bravo.
โหแหมที่ผมที่นอนแอบคนอื่นนะไม่เคยได้ที่คนอื่นนอนแอบตัวเองนี่ง่ายจัง
Get after him.
โอ้ย
The enemy's advancing. Securing Alpha. Secure Bravo.
Check fire!
Secure Bravo. Alpha secure. All objectives secure.
สภาพกระตุกเล่นไม่ได้เลย
Enemy securing Bravo.
ซีซั่นที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้ก็ยังเล่นดีๆยังเล่นแบบลื่นๆยังเล่นแบบชิวๆอยู่
Bravo.
มาซีซั่นนี้เล่นไม่ได้
UAV ready for tasking. Enemy securing Alpha.
เฮ้ยทำไมคนอื่นมันยิงเรานัดเดียวตายแล้วทำไมเรายิงคนอื่นสองนัดวะสองนัดยังไม่ตายเลย
Recon at this time.
Copy that. UAV online and orbiting the area.
เกลียดชีวิตตัว เอง
Objective Alpha is compromised. Get it back. Secure Bravo.
เออแพ้ไปดิแพ้2คะแนนโอ้โหสภาพอุบาท
We've been defeated.
เออ2คะแนนก็แพ้วะเนี่ย Team Deathmatch ตอนแรกเอามาเป็นโหมดแยกแล้วก็ทำไม Team Deathmatch โหมดยอดนิยมขนาดนี้แต่เอาไอ้ Search and Destroy มาขึ้นแทนเนี่ยนะถามจริงโหแล้วเครื่องแหลกๆที่จะไปเล่น Search and Destroy ยังไงเนี่ยเอาเหอะอย่างนั้นก็ดีกว่า Domination กับ Hardpoint แล้วกันไอ้2โหมดนี้นี่มันลงถังขยะไปตั้งแต่ Call of Duty Mobile แล้วโหมดอะไรก็ไม่รู้ลำบากแท้จุดการต่อสู้กองอยู่จุดเดียวยิงใครไม่ได้เลยถ้าจะใช้ก็ต้อง SMG อย่างเดียวอะแล้ว SMG มีกระบอกไหนน่าอัพบ้างไหมไม่มีโอ้ Fennec ก็ใกล้เกิน IO 45ก็อะไรก็ไม่รู้อีกอยากได้ Lachmann Sub อะ MP5 แต่ก็ไม่รู้ปลดล็อกยังไงเกมไม่บอกเออก็ต้องมานั่งเล่นใน Search and Destroy นั่นแหละดีกว่าแล้วไม่อยากเจอสภาพแบบไม่อยากคลิงกับ2โหมดนี้ก็ต้องไปอยู่กับโหมดอีก2อันนี้แล้วแหละ Search and Destroy กับ Team Deathmatch การต่อสู้มันโอเคอ่ะค่อนข้างกระจายตัวไม่กองไปอยู่จุดเดียว
Saber, device is set.
Team Deathmatch เอ้ย
Stand by to detonate.
Domination ศูนย์การต่อสู้ก็ไปกองกันอยู่ตรง2จุดอ่ะ Hardpoint ยิ่งหนักเลยกองกันที่เดียวเข้ามากลางแมตช์อีกแล้วเป็นไรเนี่ยชอบเข้ามากลางแมตช์เนี่ยแล้วมันเป็นโหมด Search and Destroy ด้วยนะ เออ ตานี้คงชนะแหละ โอ้
We lost that round. Ready up for the next one.
แล้วส่งเข้ามาตาจะแพ้ด้วยนะ มันเป็นไรนักหนาเนี่ยโหมด Search and Destroy แต่ส่งเข้ามากลางแบบ Team Deathmatch Hardpoint Domination มันจะไม่ว่าเลย
Detonate the target to win.
แต่ Team Deathmatch มันต้องทีมเวิร์กไง ต้องจริงจังไง
Bomb secure.
แต่ส่งเข้ามากลางเกมอย่างเงี้ยเหมือนแบบโดนหักขาตั้งแต่เริ่มเกม ไม่ทำไมทีมเรามันหายกันรัวๆเลยวะ โอ้โห ยิงใครไม่ได้เลย
Final minute.
โอ้โห สภาพถึงว่าล่ะศูนย์ช้าขนาดนี้ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห สภาพ เฮ้ย แล้วไปเอาลูกซองทำไม ไม่เอาลูกซองโว้ย ลูกซองโหมดนี้ใหญ่พูด ระยะไกลยิงใครไม่ได้เลย
Final 30 seconds.
AK แล้วกัน AK กับปืนเวน โอ้โห แล้วเวลาจะหมด มันจะแพ้สองตาอย่างนี้เหรอ ทุเรศไปปะ เฮ้ย เรา AFK โอ้โห เฮ้ย จะหมดเวลาเพื่อน AFK น่ะนะ เอาดี โอ้โห ไม่เล่นก็ออกไป เฮ้ย โห AFK สภาพ โอ้
Ready up for the next one.
โห ทีมเจอเพื่อนงี้
Search and destroy.
เพื่อนคนไหนมัน AFK วะ
All Saber. Detonate the target to win.
ใครมัน AFK จริง โอ้โห สภาพ AFK ให้คนทั้งเกมเห็นหมดเลย ทั้งเกมคือเห็นหมดเลยว่าไอ้นั่น AFK ทีมฝั่งตรงข้ามเห็นมีใคร AFK สักคนเลย สภาพทีมเรา โอ้โห ไอผมก็แหลก ไอเพื่อนที่เล่นดีๆ ก็ AFK
Final minute. Bomb secure. Planting bomb at Alpha. Spike is dead. Stand by to detonate.
เออโอ้โหสภาพกับชนะ แล้วปิดท้ายด้วย RPG โอ้แล้วผมเกือบตาย ถ้าเมื่อกี้ไม่ลั่น RPG ไปแล้วถ้าเมื่อกี้ใช้ AK อยู่นะ ยังไงก็ไม่รอด
Search and destroy.
เปลี่ยนฝั่ง
All Saber, defend the objectives.
ไอ้ฝั่งนู้นเป็นโซนอันตราย จุดเสียวฝั่งนู้นเลยถ้าไปทางนั้น จุดนั้นไปโคตรอันตราย แต่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้รับประกันความปลอดภัย โอเค เช็คข้างบนให้ดีเลย ผมเมื่อตาที่แล้วผมเล่นข้างบนเยอะ รอบนี้อาจจะโดนข้างบนเล่นก็ได้ เวรกรรม RPG เฮ้ย โอ้ยเวนี่อีกแล้ว ตามมาหล่อนตั้งแต่สมัย เล่นคอปโมบายละ
Final minute.
โคตรหลอกหลอนเลยคิสเวกเตอร์เนี่ย
Ready up for the next one.
แต่คิสเวกเตอร์ไม่ถนัดอ่ะ มันดีดเกินแล้วยิ่งแหลกๆอยู่คุมปืนไม่ได้ นี่ไอ้ปืนนี้ก็ด้วย โดนฆ่าบ่อยเหมือนกัน
Search and destroy.
meta ของ meta SMG ที่เล่นล่าสุดของ
Saber, defend the objectives.
Call of Duty Mobile ตอนนี้ยังหลอกหลอนเหมือนเดิม โอ้โห ยิงไม่โดนว่ะ แต่หมวดนี้เวลปืนขึ้นไวมั้ง สภาพเนาะ แล้วทุกครั้งที่เจอศัตรูมันแหลกตลอดเลย เจอรอบตอนซีซั่นก่อน เอฟเฟกต์ปืนเยอะแค่ไหนน่ะ ยิงกันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไม่เคยแหลกสักครั้งเดียว ลื่นตลอด 60 fps นิ่งๆ มาซีซั่นนี้เหมือนอัปเดตอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย มารอบนี้คือ แหลกแบบแหลกเลยอะ แหลกแบบไม่มีเศษซากอะไรถึงความลื่นเหลืออยู่เลยอะ มีแต่ความแหลกอะ เดินเดินอยู่ก็แหลก ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือแหลกหนักมากเลยสภาพ คือแหลกเล่นไม่ได้อะ คือเล่นได้แหละ แต่ มันแบบโอ้ มันแหลกจนมันคลินช์อะ
Final 30 seconds. 10 seconds.
โ
This round is ours. Ready up for the next one.
อเค เออูอูโอ match point ละ
Search and destroy. All Saber, defend the objectives.
กดดอสเล่นซะหน่อย ไม่รู้มันอ่านว่าดอสหรือเปล่านะ เออเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่ก็แหลก แต่ก่อนนี่คือวิ่งทะลุทุกอย่าง 60 เฟรม โอ้ โอ้ สภาพแค่ผ่านมานิดเดียว จะพังประตู จะพังหน้าต่างแค่นั้น ก็อย่างว่าจุดเสียวมันก็เสียวจริงๆอะ จุดเสียวโดนยิงก็โดนยิงยับจริงๆเลย ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย จุด ยิงก็จุดมันไม่ดีก็ไม่ดีเลยอะ จุดมันแบบ โอ้โห ทีนี้ก็เหลือแค่ดูเพื่อนเล่นละ โอ้โห เรียบร้อยคนนี้
Final minute.
โห เฮ้ย โดนเคมอไม่ตาย เป็นไปบ่ได้ คนแรกที่เพิ่งเห็นว่าโดนเคมอแล้วไม่ตาย ปกติใครก็ตามโดนเคมอตัวบินตลอดอะ ไม่เคยเห็นใครโดนเคมอแล้วยังยืนอยู่ได้เลย ปกติเห็นแต่คนโดนเคมอแล้วบิน อันนี้โดนเฉียวๆโดนเคมอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันจะชนะอยู่แล้วอีกแป๊บเดียวเอง โอ้โห ฝั่งเราแพ้แน่เลยอ่ะ โอ้โห สภาพ ยังไงก็ไม่ทันว่ะ บึ้มดิ บุ้ม บุ้ม เออ มันบึ้มดิเห็นไหม
Lost that round. Ready up for the next one.
โอ้สภาพ เดี๋ยวดู ไอตัวนี้เลย แล้วมันเก็บคู่ แล้วคือ position โคตรดีอ่ะ แบบยิงทีไม่ต้องเลื่อนเป้าไปไหนเลย ยิงทีคือกวาดตรงนั้นได้สองตัวเลย โอ้โห position โคตรดี ไม่รู้จะโชคดีไปไหนคนเมื่อกี้
Enemy UAV active.
อุ้ยแหลกแหลกแหลกเนี่ยพอวิ่งเปลี่ยนทีนึงโหลดฉากแบบหนักมาก โอ้ยมันเกมผียังไงวะ โหลดผีอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามันน่าจะรู้ตำแหน่ง อุ๊ย อุ้ยอู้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 โลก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 จัดเลยเว้นคิวได้แล้วโลกจัดเลย เฮ้ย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  Last enemy มีใคร UAV ได้ไหม พูดไปไม่มีใครได้ยินหรอก มองจอเกม 60% อีก 40 มอง minimap โอ้ยเฮ้ย มันแหลกอะไร
Final 30 seconds.
โคตรเสี่ยงเลย ไม่กล้าวิ่งเลยอะ
All Saber, mission accomplished.
ปืนนี้เวลขึ้นแน่นอน รับประกันได้ triple kill ไม่ใช่ triple kill แต่ฆ่าสามตัวเกมนี้ double kill แล้วอีกหนึ่ง kill โอ้โห แสดงว่ามันตามหลังผมมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย โอเค คลิปนี้เอาไปแค่ไม่กี่ตาพอแล้วกันเพราะ cringe โคตร cringe เลย ตานี้ไม่รู้เป็นอะไรนักหนาด้วย แหลกจังเลย แหลกเก่ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ